สวัสดีครับ Resin Monkey นะครับ part นี้จะเป็น part ที่ เป็นการ test แสง UV ของ LCD นะครับ และจะทำการ leveling ของ plate เหล็กของเรา ก่อน print รวมไปถึงค่าการฉายแสงของ exposure time ที่ไว้ใส่ในค่า setting ของโปรแกรม Slicer ของเรา ด้วยไฟล์ RERF ของทาง anycubic ที่มีให้ใน USB drive ของเรา นะครับ ตัวไฟล์ตัวนี้ดีมาก เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องทำการ exposure test ซ้ำหลาย ๆ รอบ เพราะ 1 ครั้งมันปริ้นมาให้เราทั้ง 8 ค่าฉายแสง อย่างแรกเสียบปลั๊กเปิดเครื่องก่อนเลย มาที่หน้าแรก นะครับหา A4 นะครับ มาลองไว้เพื่อจะดูแสง UV ไปที่ Tool นะฮะ Exposure นะครับสามารถเลือกดูลายได้เลยนะจะลายไหน กรอบ anycubic หรือเต็มจอนะครับเลือกลองเป็น anycubic 10 วิดู นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ เช็คดูว่ามันเต็ม ตัวหนังสือตัวอักษรหรือเปล่า นะเสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปทำการ leveling นะ กระดาษนะครับที่แถมมากับ ตัวเครื่องนะครับ ก็วางไปได้เลย นะครับ แล้วก็ plate เหล็ก ใส่ไปได้เลย นะฮะหมุนให้แน่น นะครับ จากนั้นใช้ประแจหกเหลี่ยม ที่แถมมานะขันให้หลวมทั้งหมด 4 ตัวด้วยกัน จะมีฝั่งละ2ตัวนะ ฮะขันให้หลวมตัวไหนก่อนก็ได้นะครับ ทีนี้ ต้องมั่นใจว่าหลวมนะฮะ ลองเช็คดูว่าหลวมดีหรือเปล่า แต่ถ้ายังมีฝืดๆอยู่ก็คลายมาอีกหน่อยก็ได้ นะครับ ลองจับดูหน่อยว่ามันงอกแงกงอกแงกดีหรือเปล่านะจากนั้นก็กดปุ่ม Home ได้เลย นะ plate มันก็จะลงมา ค่อยๆลงมา มาที่ลงไปที่หน้าจอของเรา นะมันจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงต่ออีกนิดนึงก็รอให้มันหยุดสนิท นะครับจากนั้นทำการขัน นะเอามือซ้ายเนี่ยเอามือที่ไม่ถนัดนะจับ plate เอาไว้นะครับ การขันเนี่ยขันให้เป็นทะแยงกากบาทนะครับ นะ รอบแรกเนี่ยไม่ต้องแน่นอะไรมาก นะครับ รอบแรกไม่ต้องแน่นอะไรมาก ไม่ต้องให้มันสุดไม่เยอะนะครับ อันนี้รอบ2ก็แน่นขึ้นมาหน่อย นะเห็นไหมแน่นขึ้นมาหน่อยละ ทำวนไปครับ นะครับขันให้แน่นคือตามเข็มนาฬิกา อันนี้รอบ3ละ อันนี้รอบ3คือแน่นเลย แน่นสุด นะขอโทษนะครับ เล็บดำหน่อย พอดีไปพ่นสีมา จากนั้น ก็กดไปที่ z เท่ากับ 0 enter ไปได้เลย นะฮะ เพลทมันก็จะเลื่อนขึ้น เรียบร้อยทำการ level เสร็จแล้ว นะจากนั้น จะทำการ RERF test นะครับ ตัวไฟล์ RERF เนี่ย มันย่อมาจาก Resin Exposure Range Finder นะฮะ นะครับใส่ถาดเข้าไปเนี่ยก็ หมุนให้ตรงเกลียวนะฮะ อย่าให้ปีนเกลียว เรซินที่ผมจะใช้วันนี้ก็คือจะเป็นตัวธรรมดานะครับ ตัว Standard นะครับ Standard Gray Basic Gray นะเขย่าซะหน่อย อันนี้ผมใช้เกือบหมดแล้วแหละ นะเขย่าสัก 4-5 วิ นะครับ ก็เท แต่ test RERF เนี่ยก็ใช้สัก 200-300 มิลลิลิตรก็ได้ นะเติมเรซินเหมือนเติมน้ำมันนะครับ เราต้องเติมไว้เผื่อนะครับ เพราะว่ามันก็อยู่ในอ่างอยู่แล้วไม่ได้เสียหายไปไหน นะครับแต่ว่าอันนี้ผมเทให้ดู นะครับ ถ้า plate มันอยู่ต่ำอย่างเงี้ยก็เทใส่ plate ได้เลย ไม่เป็นไร มันก็ ย้อยลงมาอยู่ดีนะ เสียบ USB นะครับ back ไปที่หน้าแรกแล้ว print นะครับ จะมีไฟล์ชื่อ RERF นะครับ ซ้ายบนเห็นไหม กด play ปึ๊บ ไปได้เลย นะฮะ ก็จะทำการปริ้นตัวไฟล์ RERF ไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนเรซินนะ เปลี่ยนประเภทเรซินเนี่ย คุณก็ต้องมา test ใหม่ นะครับ ถึงจะเป็นเรซินแบบเดียวกัน standard นะตัว basic เดียวกันเนี่ย แต่ถ้าเปลี่ยนสีไปเป็นสีใส นะ ก็ต้อง exposure test ใหม่เหมือนกัน นะฮะ เพราะว่าการฉายแสงระยะฉายแสงเนี่ย มันไม่เท่ากันนะครับ โอเค ผมลืมบอกไปก่อนปริ้นเนี่ย ให้ใส่ฝาครอบลงไปก่อนนะครับ เสร็จเรียบร้อยจะได้เป็นแบบนี้นะครับ 55 นาที นะครับ ได้เป็น 8.8 ตัวแบบนี้ โอเค ค่อยๆถือออกมานะครับผม ระวังหยดนะฮะ ให้เอียงเค้งอย่างนี้ให้มันสะเด็ดหน่อย สะเด็ดน้ำหน่อย ถ้ามีอะไรหยดลงแพลตฟอร์มของเครื่องปริ้นให้รีบเช็ด ขั้นตอนต่อมาเป็นการล้างงานนะครับสำหรับคนที่ใช้เรซินสูตรแอลกอฮอล์ก็ล้างด้วยแอลกอฮอล์น้ำก็น้ำนะฮะ และสำหรับคนที่ใช้ Wash and Cure Series 3 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Plus หรือตัวธรรมดาเนี่ย ก็สามารถใส่ไปได้เลยทั้ง plate นะครับ แต่สำหรับเครื่อง Wash and Cure Series 2 คือซีรีส์ที่แล้ว กับเครื่องที่ใส่ plate เหล็กลงไปทั้งอันไม่ได้ ต้องแซะออกก่อนนะครับ เหมือนผมเป็นต้น ตัวซีรีส์2ของผมไม่ยอมพังสักที ผม speed up ดีกว่า แซะปุ๊บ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 นี่ ทำการล้างได้เลยนะครับ ใช่ครับ สภาพแอลกอฮอล์สีแบบนี้ควรเปลี่ยนได้แล้วนะครับ ให้ทำการล้างอย่างเดียวนะฮะ ไม่ต้องฉายแสง นะครับผม เพราะเดี๋ยว detail มันอาจจะหายนะครับ ก็ล้างสัก โมเดลเนี่ยล้างสัก 10-15 นาทีพอละ นะฮะ น้ำแอลกอฮอล์ผม เริ่มดำมากแล้วเนี่ย โอเค นะสภาพก็ตามที่เห็นนะฮะใช้งานหนัก นะ12 นาทีผมตั้งไว้อันนี้ ในขณะเดียวกันก็เคลียร์ถาดนะหลัง print test เนี่ยต้องเคลียร์ถาดด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าปริ้นปกติไม่มีชิ้นงาน fail เนี่ยไม่ต้องเคลียร์ นะอันนี้คือวิธีแรก ก็คือเทเรซินออกมาเลยนะครับ เทใส่กรวยออกมานะครับ แล้วก็ อาจจะใช้ เกรียงพลาสติกแซะออกนะครับผม แต่มันมีอีกวิธีหนึ่ง อันนี้คือวิธีที่ 2 ที่แนะนำ นะก็คือ wet cleaning นะให้หา support ของตัวโมเดลเนี่ยวางไว้มุมๆนะ wet cleaning เนี่ยมันทำการฉายแสง พอฉายแสงเสร็จปั๊บเนี่ย มันก็จะเป็นแผ่นเลย นะ มันสามารถลอกได้เหมือน ลอกสิวจมูกเลยครับผม เนี่ยเคยเห็นโฆษณาที่เป็นแบบแปะไว้ที่จมูกแล้วลอกออกมาไหม เห็นไหมฮะ สิ่งที่มันเป็นชิ้นเฟลที่ติดอยู่กับฟิล์มเนี่ย มันก็ลอกออกมาด้วย เนี่ยอันนี้วิธีที่ง่าย แต่ก็ เปลืองเรซินเล็กน้อย นะครับ แต่ว่ามันออกหมดชัวร์ นะใส่ถุงมือด้วยนะครับผม แต่ผมจะไม่ใส่สองมือสังเกตไหม นะอันนี้ผมใส่มือซ้ายละ จะมีใส่มือซ้ายใส่มือขวาสลับกันไปนะครับ ก็อันนี้ล้างเสร็จแล้ว ยกถังออกมาวางไว้ที่พื้นหรือที่โต๊ะนะครับผม แล้วก็เอาขึ้นมาให้มันสะเด็ดน้ำIPA หน่อย นะเราปล่อยแห้งได้เลย นะครับ พอแห้งแล้วเราก็มาวางเรียงกันเลยนะฮะมันจะมีเบอร์1ถึงเบอร์8นะครับ ตรงชายคา นะครับเนี่ยมันจะอยู่ตรงชายคาแบบนี้ นะเรียงไว้แล้วครับ1ถึง8จะได้ดูรู้เรื่อง นะให้นับรู นะครับ มีทั้งหมด อันนี้มีทั้งหมด7 8รู จริงแล้วมันมี8รูว่ากล้องมันจับไม่ได้ นะ เราต้องดูตัวรูกับตัวแท่งนะให้มันเหมาะสมกันนะครับ ไม่เยอะไปไม่น้อยไป ถ้ามีรูเยอะกว่าแท่ง นั่นแปลว่า under นะฮะฉายแสงน้อยไป นะครับ ถ้ามีแท่งมากกว่ารู นั่นแปลว่าฉายแสงมากเกินไป ส่วนอื่นๆนะไอที่มันเป็นอยู่ตรงกลางกลมๆ ดูคร่าวๆ ไม่จำเป็นต้องสนใจอะไรมันมากนะครับ หลักๆแล้วให้ดูไอ้ตรง ให้ดูตรงรูกับตรงแท่ง เอา นะฮะ พอได้อันที่เราคิดว่าเหมาะสมที่สุดแล้วนะฮะตัวแท่งกับตัวรูเนี่ยเหมาะสมกัน นะฮะ เราก็จำเบอร์ไว้ไปดูในของทาง anycubic นะฮะเดี๋ยวลิงก์จะไว้ด้านล่างนะครับ จะไว้ในรายละเอียดด้านล่าง นะฮะตัวเลข4เนี่ย ก็คือ 2.25 เราก็ใส่ไว้ใน โปรแกรม Slicer ของเราได้เลย นะครับ เท่านั้น ก็ใส่ไว้ได้เลย นะฮะ โอเค จบแต่เพียงเท่านี้ นะครับ ถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็ ทักมาในเพจเราได้นะครับ เพจ Facebook หรือสอบถามเข้ามาในช่องทาง LINE หรือโทรมาก็ได้นะครับ รายละเอียดอยู่ใน description ด้านล่าง นะก็ฝากกดซับไว้ด้วยแล้วกันนะครับ จะมาอัพคลิปเกร็ดความรู้เกี่ยวกับ resin printer นะฮะเรื่อยๆนะโอเคครับผม สวัสดีครับ